สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายนะครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรถสไตล์ cruiser นะครับ อย่าง Kawasaki Vulcan S นะครับ คันนี้เป็นรถปี 18 ราคาเราขายอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ ส่วนไมล์นะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ปกติร้านเราจะรับไม่เกิน 20,000 นะครับ แต่ว่าคันนี้เราเน้นสภาพนะครับ แล้วก็ของแต่งนะครับ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ ของแต่งคร่าวๆคันนี้นะครับ ก็จะมีชิลแต่งนะครับ มือเบรกมือคลัตช์อันนี้ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็สปอตไลท์เป็นแบบคลาสสิกนะครับ ถือว่าสว่างดีนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำแต่งเป็นของตรงรุ่นจาก Vulcan นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถร้านเราไปนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง service เรามีบริการ support ให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนข้างๆนะครับก็จะมีกระเป๋าแต่งอันนี้เป็นกระเป๋าแบบหนังนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เก็บของได้เยอะนะครับสำหรับตัวเพจหลังอันนี้ครับก็เอาไว้มัดของได้นะครับ แล้วก็จะมีพนักพิงคอนโซลมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีเบาะนะครับ ส่วนตัวเบาะนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะครับ ส่วนตัวสีรถนะครับ อันนี้ก็เป็นสีรถสีดำนะครับ ตัดสีทองนะครับ ให้ความหรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะครับ ก็มาต่อรองกันที่ร้าน หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาก็เมมเบอร์เซลแม็กกี้ทักไลน์มานะครับ คุยกันในไลน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ 32,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 4,600 ผ่อนได้สูงสุด 4 ปี หรือว่า 48 งวดนะครับ โอเคครับสำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ 2 ชุดนะครับ ใช้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด และใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็จะมีใบจดทะเบียนการค้าหรือทวิ50 แล้วก็ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันคร่าวๆกันนะครับ โอเค เสียง 2 สูบสไตล์ 650 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าน่าเล่นนะครับ ราคาถูกมากเลยคันนี้ แล้วก็ของแต่งนี้คือมาให้ครบมากเลยพร้อมออกทริปพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถรุ่นนี้ หรือว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นในร้านเรานะครับ ติดต่อเซลแม็กกี้นะครับ เบอร์ 066162 ตอง0แล้วก็4นะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับรบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ